ติ๊กจะมากรีดยางค่ะ ครั้งแรกเลย ไหนเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหม
เออ
ตรงลงมาเลยใช่ไหม
มือเบาๆเออลงมาเลย
อ๋อลงมาอย่างนี้ อยู่ในระดับนี้ใช่ไหม
กระตุก เออ
อย่างนี้ใช่ไหม
พอพอ
พอแล้วเหรอ
พอแล้วแค่เป็นทางเฉยๆต่อไปด้านนี้
วัดจากนี้เหรอ
อ่า
อย่างนี้
เออลงมานี้อยู่ประมาณขนาดนี้
อย่างนี้เลยเนาะ
เออ
ระดับนี
จับเหมือนเดิม
้ อันนี้จะเป็นสายยาวลงมาเลยใช่ไหม
เหมือนกัน
ยาวขนาดไหนอันนี้
ถึงระดับนี้ผม กระตุกกระตุกไง เออพอ
แล้วก็เปิดมานี้
อ่า เบิร์ดเฉียงเฉียง
เริ่มจากหัวตรงนี้เนาะ
อืม
ประมาณนี้
เออขูดมาเรื่อยๆ ขูดปล่อยขูดปล่อยนะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับติ๊กเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชมสวนยาง การที่เราจะกรีดยาง นี่เป็นครั้งแรกในการลงสวนยางนะคะ เดี๋ยวมาชมต้นยางพร้อมที่จะกรีดเลยนะคะ มาค่ะ ตามมา บริเวณพื้นที่ยางที่นี่ก็มีการโตเต็มที่แล้วค่ะ ยางที่นี่ก็มีอายุประมาณ 11 ปีได้นะคะ แต่ยังไม่ได้กรีดเลย เดี๋ยวมาดู ต้นยางที่นี่ ต้นใหญ่สมบูรณ์เลยนะคะ ใบดกๆเลยค่ะ ช่วงฤดูกาลนี้ก็เป็นการกรีดยางที่ดีเลยนะคะสำหรับชาวสวนยาง ที่บ้านติ๊กก็จะมีการกรีดยางครั้งแรกนะคะ การที่เราจะเตรียมกรีดยางและต้องมีอุปกรณ์ในการกรีดยาง อันนี้ก็จะเป็นลวดนะคะ ลวดในการมัดไว้กับต้นยาง อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่น้ำยางนะคะ ก็จะ มัดติด นู่นยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ทุกแถวก็จะติดไว้เตรียมความพร้อมแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ติดไว้แล้วพร้อมที่จะกรีดค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ต้นใหญ่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ ยางที่นี่ อันนี้นะคะ สวนยางที่เราจะพร้อมที่จะกรีดนี้ก็มีบ้านเป็นกระท่อมนะคะ เตรียมความพร้อม ทำกระท่อมไว้ที่พักสำหรับ ที่จะกรีดยางนะคะ อันนี้ก็เป็นกระท่อมที่ สร้างไว้เพื่อที่จะเป็นที่พักสำหรับ กรีดยางในครั้งนี้นะคะ ทำแบบง่ายๆเลยนะคะสำหรับ กระท่อมพักกรีดยาง ที่สวนนี้นะคะ บริเวณที่นี่ก็พื้นที่ประมาณ 14 ไร่ได้นะคะสำหรับสวนยางที่นี่ ต้นก็จะใหญ่ๆเลยนะคะ อายุยางถึงแล้วแต่ เพิ่ง กำลังจะเริ่มที่จะกรีดนะคะ ต้นสวนยางนี่ก็ใหญ่มากเลยนะคะ โล่งเลยได้ ปรับบริบทในพื้นที่ด้านล่าง ให้โล่งในการต่อการเดินนะคะ มาชมต้นยางใหญ่ๆเลยนะคะ พร้อมที่จะใส่น้ำยางใส่ ที่รองน้ำยางไว้นะคะ เข้ามาในสวนก็อุดมสมบูรณ์เลยนะคะ เย็นสบายเลย มาเดินชมสวนยางนะคะ ก่อนที่จะกรีดยางกัน ร่มรื่นมากเลยนะคะที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นรถวิ่งผ่านได้เลยนะคะในช่องนี้ จะเป็นที่โล่งในการรถวิ่งผ่านนะคะ สวนยางนี้ก็อยู่ไม่ห่างจากบ้านสวนโคกหนองนานะคะ อยู่ไม่ไกลกันมาก และก็ไม่ได้ห่างจากบ้านมากนะคะ พื้นที่ทำเลก็เหมาะเลยนะคะสำหรับ ยางที่นี่พื้นที่ในการจะกรีดนะคะ ก็จะมีต้นหมากด้วยค่ะ ที่ปลูก ต้นหมาก
อืมประมาณนั้นแหละเออทดลองเออทดลองดู
ไหนอันนี้วิธีเปิดหน้ายางเนาะ
อืม
มือใหม่ชื่อใหม่
โอ้มือใหม่ คนใหม่
ครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่เกิด
<laughs> ขั้นทดลองมือใหม่ อันนี้กะเอาใช่ไหมจะเอาความกว้างขนาดไหนในการเปิดนะ
อืม
อืมอืม อ๋อระดับนี้เลยอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อย่างนี้ใช่ไหม แล้วน้ำยางมันจะไหลตรงไหน
มันก็ไหลมานี้ไหลลงมานี้ก็ไหลตรงนี้
ไหลลงมาในยอยมาซอยจอง
อ๋อต่อแค่
แค่นี้เอง
แค่นั้นแหละ
นี้ใช่ไหม
ก็แค่นี้เองน้ำยางมันก็หล่นลง
แล้วน้ำยางมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
มันก็จะไหลลงร่องมามันก็จะไหล
อ๋อหยดไหลลงมา
ทีนี้ซอยอีกน้อยผลใหม่
กรีดอีก
ขี้ยางน้ำยาง
โอ้ยางมันจะแห้งอย่างนี้เลยถ้าทิ้งไว้จะไม่ไหลอ๋อมันจะแห้งอย่างนี้
อืม
แข็งไว้
อืม อ๋อเราก็กรีดเปลือกเขาเรียกว่ากรีดเปลือกเนาะ
พยายามอย่าให้มันถูกแกนมันนะทำไมง่ายนะ
อืม
เบามือเบาๆน่ะ
กรีดเปลือกของเขา
อืม
นี่เขาก็จะเริ่มไหลออกมา เป็นหยดน้ำน้ำยาง
มีเทคนิคไหนเดินสลับขา
อ๋อเป็นอย่างนั้นใช่ไหม อันนี้ก็จะได้น้ำ น้ำก็เริ่มออกมาแล้ว อ๋อแค่นี้เอง
อืม
แล้วก็รอ
อ๋อ
นี่ตัวนี้ก็จะไหลลงมา
ขี้ยาง มันก็จะไหลเร็วไหนจะไปเอาทำไม
ก็จะไหลลงมา
มันเป็นขี้ยาง หมดแล้วนั่นไหนลูกมันแม่นั่น
ก็จะไหลใส่ แล้วก็ลงนี่เลยใช่ไหม
มันก็จะไหลลงท่อมันก็ลง
อันนี้มันแข็งแล้ว
อยู่ที่ไหวกลัวตัว
ใกล้ ไหนดูสิ
มันจะไปแล้วยากเว้ยไม่ให้
ต้นไม้สีแปลกๆนะ
อืม นั่นแหละ
เขาวัดด้วยเหรอวัดเป็นคืบเหรอ
เป็นฝ่ามือ
อืม
ไหนลอง
คืบนะ
ในตะละลองสิ
อ๋อวัด
ลองต่ำเด้อต่ำเพราะไม่ต้องเฉียงมานี้ขนาดนี้ก็ได้
เออ
ลงเฉียงต่ำใช่ไหม
ขนาดนี้
เดี๋ยว
เนี่ย
อ๋อมันต้อง
ขนาดนี้ก็ได้ ขนาดนี้ก็ได้
เอา บ่เคยบ่ถือครั้งแรกในชีวิตเลย
ให้ มันเห็นเนื้อเขาอะไรหนึ่งขาวๆหน่อยนะ
ลงอยู่ไหม
ตุกเอานะกระตุกกระตุกเอา
โอ้บ่สนัดเด้อบัดนี้สัวไม้บ่ได้เด้อไม้สนัดบัวยศมาวะ
กระตุกกระตุก
เราไม่ถนัดยังไม่ถนัดเนาะ
อ๋อทำอย่างนั้น มัน
ทำไมถนัดกูเว้ย ดูเอาไม้มาถนัดกูได้
ไม่ออก
อืม เอาไม้มาถนัดกูน่ะ
ชิ้นเป็นชิ้นนะประมาณเส้นสองเส้นนะ เออไม่ต้องไปย้ำมันหรอกขูดไปก่อน
โอ้เต็ม
เออ
นี่วะ
กระตุกเอานะตึกตึกตึก
ลงมานี่เลยเนาะเป็นไรเนาะ
ถึงนู่นเลยนะ
ตึกตึกตึกเลยนะสองสามครั้งนะเออให้มันเป็นชิ้นอย่างนี้นะเนี่ยเป็นชิ้นอย่างนี้
อืม
ให้มันเป็นชิ้น เดี๋ยวไม่ทันน้ำยางด้วยนะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เออ
ไม่เป็นไร
เออให้มันเลยตัวนั้นเด้อมันจะน้ำยางมันจะไปนู่น
ขอให้มันไหลไปทางนู้นมันเฉียงทางนู้น
อืม อืม
จะหากกไงมันจะออกดี
ต้องเอียงหมุนหมุนทางนู้น ไหนออกแล้ว
อืม
ออกแล้ว
ยัง
จอดมัน
น้ำยางมันก็จะออกมาโอ้ไหลเร็วตัวนี้ต้นใหญ่เนาะ น้ำยางเยอะ
ขูด ขูดลึกดิ
น้ำยางเยอะ ติ๊กจะมากรีดยางค่ะครั้งแรกเลย ไหนเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหม
เออ
ตรงลงมาเลยใช่ไหม
มือเบาๆเออลงมาเลย
อ๋อลงมาอย่างนี้ อยู่ในระดับนี้ใช่ไหม
ก็ตก เออ
อย่างนี้ใช่ไหม
พอพอ
พอแล้วเหรอ
พอแล้วแค่เป็นทางเฉยๆต่อไปด้านนี้
วัดจากนี้เหรออย่างนี้
อ่า เออลงมานี้อยู่ประมาณขนาดนี้
อย่างนี้เลยเนาะ
เออ
ระดับนี
จับเหมือนเดิม
้ อันนี้จะเป็นสายยาวลงมาเลยใช่ไหม
เหมือนกัน
ยาวขนาดไหนอันนี้
ถึงระดับนี้ผม
อ้าว
กระตุกกระตุกไง เออพอ
แล้วก็เปิดมานี้
อ่า เบิร์ดเฉียงเฉียง
เริ่มจากหัวตรงนี้เนาะ
อืม
ลงมานี้
เออขูดมาเรื่อยๆ ขูดปล่อยขูดปล่อยนะ
อย่างนี้ใช่ไหม
อย่าไปตำแรงนะ เออขูดปล่อยงั้นแหละ
เฮาเอาแต่
เออ กันว่าให้เออไม่ต้อง เออแค่ทู่ซื้อไปต้องออกขางกูว่ามันออกขางว่าเออแค่นั้นเองนะ
เฮาเอาแค่ อันนี้สำนี้นี่
คืบเดียวไง
อืมอืม
แต่อันตัวนี้ผมขูดเปลือกซื่อๆทีนี้ถ้าว่าเฮากรีดเฮาก็กินเลิกให้มันอันนี้
อืม กินเลอะอืม
นี่
โอ้อันนี้กรีดเลิกอยู่เนาะ
ได้ลิ้น
ดินพัฒนามา
ไอ้
ซื้อของคือบ่เอาลิ้นมา
เรา เส้นลงฝั่งนั้นต้องกรีดไหมฝั่งซ้ายต้องกรีดลงไหม
อยู่แบบ ไม่ต้องขีดก็ไม่ก็ไม่ต้องขีด
เฮากะเอาก็ได้
กะเอาก็ได้ครับว่า
กะเอาอ๋อ
เออเฮากะ
เออ
มันเป็นแนวใช่ไหม
เอาก็ได้เฮาแค่เพื่อแค่สำนี้เอง
อ๋อไอ้ฝั่งซ้ายมันเป็นแนวไม่เฉย
อืม นั่นแหละกูก็ว่ากันละไหมเออกูเออ
แบบนี้อันนี้เขา
อ๋อแบบนี้อ๋อเหมือนว่าวัดระดับนะ
อันนี้ให้ดูยังไงคือ ก็ว่าระดับเออ
วัดความกว้างเฉย
ระดับของอันนี้มัน
เออวัดระดับ
โอ้ยอยเราติ๊กนี่
เออ
แค่นี้นะ
เออก็แค่นี้
โอ้ง่ายมาก
แค่นี้
เออง่ายง่าย
<laughs>
ถึงเลยนะ
เนี่ยนะเออ
เออแต่ถ้าว่าใหม่ๆเลยมันก็เฮ็ดแบบนี้แหละ
อืม
ครับ
อืมอืม
แต่เฮาอย่าเอาสูงเฮาเอาซ้ำนี่แหละ
อืม
เฮาเปิดหน้าใหม่เฮาก็เปิดซ้ำนี่เฮาเปิดสูงแห้ง
ยาก
ยากยากแล้วทีนี้ อันนี้มันก็ได้5 ปีเลย
ซ้ำนี้นะ
เออ
อืม
โอ้
ครับ
บองนี้นี่จากระดับนี้ลงมา
บ่จากตัวนี้ที่เฮากรีดมาจนฮอดนี้
ลงมาสักที
มันได้ 5 ปีเกือบ6 ปี
5 ปีเพราะว่าต้นยางมันก็สิยืดสูงไปอีก
เกือบ6 ปี
แม่นต้นนี้มันก็สิสูงไป
อยู่ที่ว่าคนสิกินเปลือกเปลือกหนาหรือสิกินเปลือกบางๆ
สูงไปอีกแม่นบ่
ตัวนี้แต่งให้มันไหลคือเก่าเนี่ย คือยังมันน้อยพูดเข้ามากาเฮ็ด เขากรีดเขา โอ้ตีย่างตกใส่จริง
อืม ไม่มันก็มีขี้ยางเขาก็สะบัดออก
แต่มื้ออื่นบ่ต้องกรีดบ่กรีดมื้อบ่ ถ้าเฮากรีดมื้อนี้
ถ้าเฮากรีดมื้อนี้ก็มื้อ
ก็ว่าสมมุติว่าเฮากรีดได้หมดแล้วล่ะมื้อนี้หมดแล้วแม่นเนาะ
อืม
เออรอบแรกปั๊บว่า
คืนนี้ถ้าว่ากรีดหมด
เอาสมมุติไว้เออ
เออถ้ากรีดหมดมื้ออื่นกรีดอีกมีหนึง คืนต่อไป
เอาคือเฮา
คือว่ากรีดสองคืนพักคืนหนึง
เปิดหน้าละ
ลงไปใช่ไหม
เออ เฮาก็ต้องซอยอ่ะตัวนี้ มือเฮาซอยให้ซอยสะบัดให้มัน
สะบัดให้มันลงได้นี่
ไปกระตุกนะ
นี่ตัวนี้ให้มันลงมา
เออจังว่าเฮากระซาก
นี่นี่เริ่มไหลแล้ว ก็สิไหลลงอันนี้
เอาแค่เสมอแค่เฮายืนได้
อืม
ถ้าว่าสูงแห้งเฮายืดจังซี่
อืม
มันบ่แม่นยางเก่าอันนี้ยางใหม่
อืม
เฮาแค่พอดีเฮา นี่ อันนี้ผมกินคอยก่อนได้นี่ ยังบ่ทันได้ฮอต
ตัวไหนกินก่อน
ครับ ครับ ถ้าว่าอันนี้อีหลีก็เออเฮาก็เฮ็ดอันนี้แนวก็ได้ มันก็
คืบหนึ่ง
มันง่ายเนาะมันง่ายกว่าเออ
เออคืบหนึ่ง แต่ถ้าว่าเฮาอยากให้น้ำยางมันไหลก็เออ นี่
ไปลงลึกหน่อย
นี่ แต่ตัวนี้เฮาบ่ต้องไปซ้ำอีกดอก
บ่ต้องเพราะมันให้
เออ ตัวนี้เฮาก็
โอ้ให้มันเป็น
เป็น
ตอก
ทาง
ร่องเป็นร่อง
ลิ้นเลย
ซื่อๆ ให้มันเป็นทางซื่อๆ
เป็นร่องทางมันเออ
เออให้มันเป็นทางซื่อๆ
เอาอีกออกเอามัน
แล้วถ้าต้นพวกต้นเอียงๆอย่างนี้เดมันจะไปกรีด แล้วต้นเอียง
ไหนตอกลิ้น อ๋อตอกแค่นั้น
บ่เป็นดอกผมก็บ้าๆบอๆของผมคือกันแหละ
กรีดยางมาจักปีแล้วนี่
โอ้
ฮะ
อยู่นำพี่มุก5 ปี
โอ้ประสบการณ์กรีด5 ปี มื้อนี้ก็ได้ผู้เชี่ยวชาญตัวนี่
อืม
ลงยางใหม่นี่อะ
อืม
เบิ่งวิธี
ได้ลิ้น แต่ว่าเฮาอยากให้น้ำยางมันไหลเฮาก็เข้าไปอีกจักหน่อย
ลงลึกหน่อย เข้าไปลึกหน่อย
แต่ว่ายามมันนี้มามันก็พลาดแหละแต่ละคนมันบ่คือกันดอก
มันก็สิบ่ไหลบ่ลงกระโปะอันบ่ มันก็ต้องซอยอันนั้น
นี่ นี่โตมันสิไหลแท้
อืม
เออไหลลงลิ้นแล้วเฮาก็ไป
อ่ะตัวมันติดอยู่นี่เฮาก็กรีดออกมือออกเออเอามีกรีดเลย
เลย
ดึงออกดิมันอันนั้นนะมันแห้งนะ
โตโตมันไหลอันนี้นะ
อืม
เฮาก็ดึงออก
เฮากินลงไก่ได้เนาะเฮากินตัวนี้ได้เนาะมันนี้เนาะ
เออทีนี้เฮาก็
ตัว
คือว่า
อืม
ก็เริ่มก็ทำสองมีดนะถ้าว่าผมเฮ็ดอันนี้นี่
โอ้
เฮาดึงแค่ทำนี่
โอ้ตัวนี้มีที่สอง
เออ
ง่ายๆเออ
อืมให้มันไหล
เออ กะเอานัดเจ้าของ
เขาจับตัวนี้นี่เดี๋ยวพระท่านอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้เนาะเขาจับไปไหนอ่ะต้องถอนมือก่อนนะตัวนี้ก็จับมีดไปได้อากาศอาเลยอ่ะ
โอ้ยแต่จังซี่นี่
เห็นนะเออเดี๋ยวเออ
ดึงมา ดึงมาเลย
ดึงมาเลยบ่ต้องอันนี้ให้
เฮาสิเอาเขาสำใดก็ได้
เออเอาลงมานี่
เออ นี่เออ มันก็อันนี้ เพราะยางเปิดหน้าไม้มันก็สำนี่แหละ
เบิ่งลองเฮ็ดเองเบิ่ง
ทีนี้ถ้าว่าเฮาอยากให้น้ำยางมันไหลเฮาก็กินเขาเลิกอีกจะน้อยนึง
โอ้เอา
แต่ยางให้ฮอดแกน แต่มันก็มีทุกคนเลยครับ
ตรงมีครั้งเนี่ยเนาะ
นี่อย่างผมไปกี่ของมัวไปช้าให้กับพังให้บอกพังจะได้ ผมไปโต
ไหนให้เอาไหมมาไหม
ลิ้นเอาลิ้นมาใส่ลิ้นมาตอกบ่
ทีนี้กระโปะ
วิธีการมัดมัดถือ
โป๊ะ
อ๋อขึ้นไปอีกก็ได้
เอาขึ้นมาใกล้
ปรับเปลี่ยนได้เลยอ๋อโยกเปลี่ยนได้
ๆอืม
ได้อยู่วะ
แบบนี้ก็ได้เนาะปรับเปลี่ยนเอา
โอ้ผิด
เอียงอ่ะ มันบ่แลนมันบ่ยาง
แตงใน มันคน
ไหนลิ้นอยู่ไหนไม่เอาลิ้นมา
เอามาไหม
มื้ออื่นขึ้นมื้ออื่นเฮาก็เปิดได้กรีดจังซี่แหละ
อันนี้จริงเอาตัวเขามันเอาตัวนี้ได้เนาะ
ต้นเอียงก็เหมือนปกติแหละเนาะต้นเอียง
แต่ไม่มันบ่ค่อยเขาอันนี้ปานใดดอก นี่อันนี้เปิดนะทีนี้ยามเจ้าของกรีดเฮาก็ดึงเข้าไปอีกหน่อยนึง
เออ
อยู่ที่ว่า เออ แล้วแต่มือถนัด
ต้นเอียง
แต่ใส่ถูกอยู่เนาะ
ต้นเอียงเขาก็ปรับเปลี่ยนตามอันนั้น
ตามมันนี่
ตามต้นไม้เขาเอียง มัดให้มันอันนั้น
สูงแห้งมันเมื่อย
เมื่อยดิชะเง้อเด้อ
เออ
ชะเง้อเด้อชะเง้อเด้
มันเมื่อย มันมามันบ่ถึกลายมันเด้ครับ
มันต้องยืดต้องยังไงนี่
แค่ส่ำนี้แหละ แต่ทีนี้ยามเฮากรีดรอบหลังมาเฮาก็ต้องกินเลิกกว่านี้ เฮาบ่ได้อันนี้
อ่ะ ตัวนั้นมันถ่ายรูปไว้เบิ่งตัว
ไวแฮง
ต้นมัน บางต้นมันต้องหาลาย เมื่อยอะ ต้นนำหาลายแหละ ทีนี้ถ้าเจอต้นเอ็นๆ นี่จะคักแน่
แต่ตีตรงเอียงๆ นี้มันจะว่าจะกรีดยังไงตามลายมัน
ต้องหาลายของมัน
มันก็ต้องไปตามลายมันเนาะ จะกรีดตรงก็ไม่ได้
แต่ดีว่ามันเป็นต้นแบบเปิดใหม่จังซี่มันก็บ่ยาก เฮาเปิดทางใดก็ได้ มันบ่คืออาโตที่ผมเคยไปกรีดอยู่เดี๋ยวนี้ของหมอวิชานะ โอ้ เขาเล่น
ที่เขาเปิดไว้แล้ว
เล่นจนมุ่นหมดแล้ว คือว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวก่อน
อีหยัง
ถ่ายคลิปเนี้ย
คือเสมอหน้าเอิกเฮานะ ถ้าว่ายางมันเกินแฮงก็เฮาก็เฮ็ดลายมันก็ได้
เฮ็ดไว้หยัง
เฮ็ดกันว่ายามเฮากรีด
แม่นอยู่ เฮาก็สิได้กรีดตัวนี้โต
โอ้ ยามต่อไป ต่อไปเฮาจะได้กรีด
เฮาคือว่าเฮากรีดเสมอตัวนี้ เสมอตัวเฮาขีดไว้
นะ เออ ต่อไปเฮาเปิดหน้า เออ กันไว้ เออ
คือบ่ให้เกิน บ่ให้หลุดนะ
บ่ให้ล้ำ
บ่ให้ลดลงนะ
ถึงแน่ ถึงแน่เฮาเกิดเตลิดมาผีมีกันนะ
แต่ตอนเฮาเปิดหน้าแล้วยังแล้ว เออ เฮาย่างดึงเอาเลยเด้
พอเปิดหน้ายางนี่สิเมื่อย แต่จากประสบการณ์เขากรีดยาง ตอนอายุยางจักปีฮะ จากประสบการณ์ที่เห็นนะ จักปีเขากรีดได้
บ่
โอ้ 6 ปีใช่ไหม แต่อันนี้ 11 ปีแล้วเนาะ ยางแก่แฮง
ทีนี้ถ้าว่าเฮา อันนี้แค่ขูด อันนี้เปลือกซื่อๆ บางคนเขาก็เน้นอยู่ แต่ว่าเฮากินนี่
กินลึกได้เนาะ
อันนี้บ่ทันฮอดถึงแก่นหรอกว่าเนาะบางๆ
บ่ บ่
อ๋อ แก่นมันสิลึกกว่านั้นอีก
บ่ฮอดเลย
แต่โอกาสถึงแก่นนี่มันสิต้นตาย
อยู่ที่ว่าเปลือกบาง มันเป็นบางต้นนี่ได้
มันเป็นต้น
ดีบ่ สันว่าหนาสีดีบ่
อ่ะ ต้นนี้ ต้น
ต้นหนาดีโอ้
ต้นดี
ต้นหนานี่ดีเลย พันธุ์นี่ โอ้
เดี๋ยวเราไอ้
ถือว่าเป็นประสบการณ์
ต้องใส่ยังไง ใส่
หยอดยังไงช่วงที่น้ำยางตอนไหน
เขาว่า
ถ้าเกิดเปิดหน้าอย่างนี้แล้วมันต้องไปหยอดต้นช่วง
บ่ทันหยอดก็ได้
เพราะเฮาบ่ ถ้าแม่นว่าเฮาบ่ทันได้ย่าง เฮาบ่ทันได้นอนเนาะ
น้ำยางหยดส่ำนี้ เฮาปล่อยให้แดดมันอันนี้เองมัน
อ๋อ มันอันนั้นเอง มันละลายยางเอง
ทีนี้เฮาเปิดได้ 3 เมตรจั่งเฮาหยอดก็ได้
เพราะว่ามันมีฝนถืกดอก
เออ แต่ช่วงนี้นะเปิดไว้ได้
เปิดได้ บ่มี มันแห้งเองมันดอก มันมีฝนถืก เออ
มันไหลดีเพราะว่าน้ำยางมันถึงเนาะต้นมันแข็งมันแก่
ยาย ผมหานเว้าเลยว่านับจากนี้ไปอีก3 เดือนนะ บ่
คือบ่ปลายาง
โอ้บาป3 เดือน <laughs> 3 เดือนแต่กระโปรง
ถ้าว่ามันกรีดนะคือว่าได้เงินเลย3-4 หมื่น
ยางมาได้
จาก
ต่อเดือนหรือว่าต่อ
เดือนหนึ่งขายสองเทือ อยู่ที่ความมันเจ้าของได้ทีนี้
อืม
ได้ผลผลิตแล้วก็ต้องมั่นแล้วเนาะ
แล้วแล้วถ้ายางใหม่อย่างนี้
ต้องขยัน
กี่วันมันต้องมากรีดครั้งหนึ่ง
2 วัน
เว้นวันเว้นวัน
ก็
กรีด2
กรีดสอง
สอง
คืนนอน
คืน
สองคืนแล้วค่อยมาเปิดหน้าใหม่เห็น
คืนหนึ่งเต็มที่
ก็ยังจะสิตี
ไหมใช่ไหม
เฮาเปิดหน้าได้จังสิได้จักแถว
อ๋อได้หมด
ทีนี้คืนหลังมาเฮาเปิดตัวนี้แหละก่อนที่จังเฮามาเก็บเอาตัวที่เฮาบ่ทันได้เปิด
ก็คือเว้นไว้2 คืน
บอกกรีดติ
กี่ดี
เออ อันนี้ มีหนึ่ง ทีนี้คืนนี้มาเอาอีกมีหนึ่ง
อ่ะสม
ก็แบบเฮาซ้ำนะ
สมมติว่ากรีดเปิดหน้ายางปุ๊บเฮามากรีดอีกคืนคืน
อ๋อ
ครับ
หนึ่งแล้วก็นอนอยู่
นี่
อันนี้ถือว่าซ้ำเลยเนาะนี่เนาะ
บ้านคืนหนึ่ง
เออ
ซ้ำ2 คืน
นี่คืนสอง
คืนที่สองถึงสิได้พัก
เออ เออ
เราก็คือ
ทีนี้มื้อหลังเฮาก็ถ้าว่าเฮาเปิดบ่ได้หลายเฮาก็ เฮากรีดตัวนี้แล้วเฮาก็ยามเช้ามามื้อใดยามเว้นเฮาว่างเฮาก็เปิดเลย
คอยไปทางนู้น
แต่เปิดยังเว้นมันเป็นยังเว้นเนาะ
บ่ได้เป็นหยังบ่มีปัญหา
ก็คือสองพักหนึ่ง
เออ
แต่กรีดน้ำยางส่วนมากเขาสิกรีดตอนกลางคืนมันสิไหลดีเนาะ
มันกันหนามันแห้งหรือเนาะ
เออ
อ๋อมันสิดีตรงที่ว่ามัน
แต่ช่วงนี้นะ บ่าย 3กรีดได้เลย
อ๋อแล้วแต่สะดวกอีเนาะ
แล้วแต่เฮาถนัดเฮาชิน
แล้วแต่ผู้กรีด
คือว่าเฮา แต่ มาหยอดน้ำกรดยามเช้ามันสิยากแน่ส่ำนั้นแหละ ย้อนหยังน้ำมันแห้ง
ขนาดนั้น กว่านี้ใส่ไว้ซื้อๆก็ว่าอันนั้นนะ ไปฝั่งนู้นยิ่งน้อยเลย
อีกบ่
แต่ก็บ่น้อยเด้
อีกแน่นอนจริงเนาะ
มันได้เกือบทุกต้นแต่
ลงอีกก็ได้นะน้อยนึง เออลงอีกก็ได้
เห็นว่าต้นโป่งต้นนั้นนั่นยังบ่ไปตา
เออ แต่ว่า แต่ว่าไปทางฝั่งนี้มันจะน้อย
วัดคืบแล้วก็ลง
น้อยกว่านั้นอยู่ละมันจะ
แต่พออย่างเดียวอย่าถือกับโตเปลือกบาง เมื่อย เมื่อยยังดอกบ่เทินแต่อันนี้คือแน่ก็ดึงเลยดิ
นั่นน่ะก็วัดต้นนี้ก็ได้
มันจะได้
วัดตัวนี้ตีเส้นนะ
โลเดี๋ยวเลย
จำได้ก่อนเนาะ
นี่ผมดึงเลยดิผม
แล้วก็เอาอันนี้มาตอก
อามูเขาใหญ่จนหมด
ไม่อะไรมาหนึ่งเดี๋ยวจะเปิดเดี๋ยวมันจะยางมันจะไหลออกมันจะ เออ
หลังจากเปิดหน้ายาง น้ำยางก็ไหลออกมาจ้าตามนี้เลย ไหลหยดลงมา นี่จ้ะ ทางนี้ก็มี
อย่าต้อง เฮาเฮ็ดตะแคงจังซี่เอานี่ เออ คือว่าให้มันไหล บ่ให้มันติดน้ำมันนี่นะ ดันลงอีก เออ เออ นี่เลื่อนโคกขึ้น สูงให้โพด เอาคำที่หน้าเอิกเฮานี่แหละ เอ๊ะ สิเป็นหยัง ได้ไฟแช็กมา ไปนั่น
น้ำกรดขวดหนึ่งตัวนั้น เฮาใส่น้ำโค้กได้สามขวด เออ แม่นบ่
ครับ
เฮากับหูเด่นหูน้ำของเฮาเองนำ เออ ผสม
เออ อยู่ที่ว่า เออ เฮาอยากมันแข็งไว
เฮาก็ใส่หลาย
เฮาใส่หลายแน่ แต่ว่าช่วงนี้บ่เป็นตาใส่หลาย เพราะมันบ่มีหน้าฝน
เพราะมันน้อย น้ำยางมันก็น้อย
บ่ อีก 3 มีด 4 มีด เดี๋ยวก็ไหลจากดอก
นี่นะ
ครับ
โอ้ นี่มันไหลดีบ่นี่
ดีครับ
หลายปีแล้วเนาะ โอ้ย เอามาไหนเดี๋ยวคือจะไปจอบนกเด้อ กรีดยางก็คือ กูนี่เนาะ คนกรีดยางยังบ่ส่งเขาหน่อย เจ้าว่าจอบแนวใด
ก็บูดลงแห้งกว่านั้นแน่ มัน
ตอนนั้นก็ย่างบ่ เดี๋ยวสั้นบ่
บ่ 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 บ่
แต่ตอนนั้นนะ
มันเสียแห้งเฮาซื่อๆ
เอ๊ะ จะแม่นเฮาบ่กรีดมันสิบ่มีน้ำง่ายสิ
มันบ่มีน้ำดอกยาย มันก็ได้ส่ำนั่นแหละ
ลองตัวนี้เบิ่งนี่ เอ้า ลองเบิ่งตัวนี้คือมันสิ
ไปมาไม่กับ
เกือบแล้วแล้วได้
เอาต้นที่ได้ ต้นที่กรีดได้ดีกว่า
สู้กะละ สู้พากันไปหัดเด้อกะอาต้น
อยู่อะ กรีดหน่วยหนึ่งก็น้ำ
โอ้ น้ำหลายจนว่าบ่มีน้ำ
มันอันนี้อยู่ยาย แต่นี่ดีตัวมันเปลือกมันหนา
มันมี
อ๋อ เปลือกหนา น้ำยางมันเลยไหลดี
เออ ถ้าว่าเปลือกบางนะ ยายซูนบ่ได้เลย เกาะฮอดกระดูกเลยเลย
เออ ตัวนี้บ่ฮอดได้นั่น ตัวนี้น้ำออกดีกว่าตัวนั้น
ตายเลยจีเนาะ เสียยาง
โอ้ น้ำออกดีจนนี่
เป็นน้ำไหลดีกว่าอายุยางนะว่า อายุยางมันแก่เนาะ แก่เต็มที่
เรื่องแก่มันแก่อยู่ แต่ต้นบางต้นมันเปลือกมันบางแห้ง มันเอาแน่นอนบ่ได้
บางทียางตัวนี้มันต่อตัวน้อยตัวนั้นอยู่เบิ่ง เอาลองเบิ่งยางตัวนี้มันสิเป็นจั่งใด
ได้ตัวน้อย
ตัวเบิ่งว่านี่นะ ตัวน้อยตัวว่าใบกีตัวนั้นน่ะแถวนี้แหละ ตัวเบิ่งว่านี่นะ พวกนี้ล่ะ ยางตัวนี้น้ำดีแฮง นี่ตัวเบิ่งว่าต้นน้อยๆงามๆ ตัวว่าใบกีได้นี่น้ำออกปอกๆๆ เออ ตัวนั้นแหละลองเบิ่ง ไม่ลองไม่รู้
ว่านี่ต้นน้อยอีหลีเนาะ อันนี้ต้นน้อยแฮง
มันอันนี้โหด
ว่าอีได้มันแคบเด้เนาะ
มัน
แคบนี่
เปลือกบางบ่นี่
เปลือกมัน
เปลือกบางๆ เนาะ
เดือยเดือยเข้าไปมันก็ฮอดแล้ว ฮอดกระดูก
อันนี้เปลือกบาง
เออ
แต่สู้เอานี่ไว้หลายบ่